Map แพะเลเวลไว้จริงหรือเปล่า อันนี้ผมพูดในกรณีที่เป็นการส่ง quest ป้ายนะครับเราจะมาดูกันว่า map เนี้ยจะได้ EXP และได้การส่ง quest เนี่ยต่อกรัมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมก็จะกดกัมขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดรับ quest เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ใน1กรัมก็ไปที่ Juno นะครับ แล้วก็กด 70 นะ แล้วก็รับภารกิจครับ เลือกไปที่ Ghost นะครับปุ๊บ โอเค จัดไปครับ เริ่มเลย แต่ว่าที่นี่จะต้องเป็นตี้ส่ง quest ที่ เขาเรียกว่าตี้ยืนครับ ก็คือทุกคนจะยืนในระยะใกล้กันเพื่อที่จะได้ quest นั่นแหละเนาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อาจจะแบบเฮ้ยเขาทำรายการตี้ยืนคืออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนใครที่รู้อยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่ใครจะมาเก็บก็มาครับ ใครจะคิดว่าไม่มาไม่ดีก็แล้วแต่คือจริงๆผมมาเก็บสักพักแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังคิดว่าแพะมันดีจริงหรือเปล่าแพะอย่างเดียวหรือเปล่า จะหมู่หรือจะร้องไห้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดู ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะตัดภาพแบบ ข้ามไปนะ หรือไม่ก็เร่งเอาเนาะอะไรทำนองนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ไวกว่านี้ครับ เพราะว่ามีคนลากประมาณ4คนเนาะที่เป็นสายลากนะครับสำคัญที่สุดก็คือ ต้องมี Storm Gust ครับ ไม่มีวิสาเนี่ย monster มารุมเนี่ยเอาเรื่องนะครับ เขาเรียกว่า buff ไม่ทันเนี่ยฮิวกันไม่ทันเลยเนาะใน1กัมเนี่ยที่เรากดสมุดคูณเนี่ยมันก็คือ30นาทีใช่ไหมครับ จะ สามารถส่ง quest ได้ทั้งหมดประมาณกี่ครั้ง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าที่นี่จะส่งได้เท่าไหร่
A few moments later.
อ้าวสดลืมดูเลยนะครับ ส่งเสร็จไปแล้วรีบกดรับ quest ก่อน ลืมเลย ไม่รู้ว่าเสร็จไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ถึงการส่ง quest นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ก็เลือกส่งนะครับไป ต่อไปรับ quest ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมไหมครับ กดตรงเนี้ยผิดตลอด พอผิดมันก็เสียเวลาไง มันต้องกดใหม่เยอะมันเสียเวลาจริงๆไม่รู้มีวิธีการยังไงครับ ที่จะกดได้รวดเร็วมั่งนะ นี่พี่คนนี้นี่คือ ลากดูๆนี่คือนอกตี้นะครับเนี่ย ลากมา แทนไนท์เลยเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้มีตัวลาก4ตัวโอ้โห ตอนนี้สำเร็จอีกแล้ว เดี๋ยวลองส่ง quest ดูนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ แต่เมื่อกี้เร็วกว่านี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราส่ง quest ดู เห็นไหมกดผิดอีกแล้ว รีบไม่ได้เลยนะเนี่ยกดผิดตลอดเลยไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า จูโน่ไป70ส่งเพจ ส่งเพจ ปึ๊บปึ๊บรับเพจรับทันไหมเนี่ยโห ปึ๊บ รับเพจ70รับ โอ้ยกว่าจะกดถูกกดผิดกดถูกเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้พีนี้สายล่ากจริงๆครับ พีสายล่ากพีสายเขาลากนอกตี้นะคนนี้ โอ้ลากโหดมากลากโหดมาก ตอนนี้ ได้มาอีกหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวส่ง quest เลยนี่ครั้งที่3แล้วนะ โอเคครั้งที่3แล้ว รีบส่งก่อนเดี๋ยวหมดส่งไม่ทันกด PD โอ้ ส่งภารกิจโอเค รับภารกิจ จูโน่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ต้องรีบรับนะครับมันจังหวะเขามาที5ตัว10ตัวนี่โอ้โหเสียดายเลย อันนี้ส่งครั้งที่4เนาะ ถือว่าช้านะก่อนหน้านี้ผมเร็วแบบโหเร็วมากเลยแต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ พอคิดว่าจะอัดไหนๆก็ทำแล้วอัดคลิปปุ๊บปรากฏว่า ช้าซะงั้น คือตัว ลากน่ะเขาหายไปนะครับ4ตัวเลยนะ สายลากแบบโดยตรงเลยนะครับเขาจะลากมาทีแบบเยอะมาก เอาเร็วๆๆเนี่ยโหมันเยอะเนี่ยโอ้โหอดเลยเนี่ยอดเลยเนี่ย ส่ง ส่ง โถเอ้ยเสียดายเสียดาย กดรับก่อนเดี๋ยวไม่ทัน รับ โอเคเอายังส่งไม่ได้ยังส่งไม่สำเร็จเดี๋ยวนะส่งผิดเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหเยอะ เสียดายเสียดาย ส่งละรับ ก่อน โอ้โหเสียดายนะเมื่อกี้เยอะมากเลยนะ นะอันนี้เป็นเรื่องจริงครับเราไปปาร์ตี้ที่ไหนเขาก็อยากจะชวนเราเสมอ โอเคสำเร็จแล้วนะครับก็ถือว่าเหลืออีก2นาทีก็ตีไปว่าเราส่งได้แค่5ครั้งนะครับซึ่งจริงๆอ่ะ อย่างที่ผมบอกนะสรุปเลย ที่ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปนะครับ ใช้1กรัม5ส่งได้5ครั้งในขณะที่ก่อนหน้านี้ผมส่งได้6ครั้งกว่าๆเลยด้วยซ้ำถือว่า ไม่ธรรมดานะครับที่นี่สำหรับคนที่อยากจะส่งเพราะว่าด้วยจำนวนคนด้วยอะไรด้วยเนาะอาจจะทำให้รวดเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดคนเยอะก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะ ช้าเหมือนกันเหมือนเมดูซ่านั่นแหละ ส่งให้เสร็จก่อนนะครับ ก็สรุปเป็นว่า5ครั้งนั่นแหละแต่ถ้าเกิดมีเซตปาร์ตี้ดีนะครับ6ครั้งเนี่ยทำได้เลยเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้กำลังใจนะครับกันด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีครับ